งอแล้วใจยกคอเด็กสาว ยกคอเด็กสาวแล้วน้องเป็นลูกนะชาววัง ยกคอเด็กสาวน้องเป็นลูกนะชาววัง งามลังงามหน้าน้องใส่ผ้านิดนิด สาวสามัยนี่ชอบใส่ฟิตฟิต ปิดเนื้อของดูพอลอพอแล นุ่งสั้นจอกแค่ ดูว่าว่า พี่สีแก้ว นุ่งสั้นจอกแค่นี่ผ้าหน้าผ้าหลัง
ตุกแล้วแน่น้อง
นุ่งสั้นเลยก้าและผ้าหน้าผ้าหลัง
ระวังให้ดีแล้วปาที่ลอกเม็ดพอจะไม่เจ้าจะปาที่ลอกเม็ดร้อย
ไรไร สาวสามัยนี่บอกไปที่เด็ด ชิงและสาวเหนียวชาววันตก ว่าลังแก่ชาติหน่อใจอาจยกกา ว่ารังแก่ชาติหน่อใจอาจยกกาสังนังสังงาพี่ชายวากโลก
ตุกแล้วแน่น้องไม่ใจวานโกหกพอจะไม่เจ้าจะใจว่าโกหก
พี่ไปยืนเห็นยืนเช็ดเอ็นและผางอก
หน้าอกก้าวก้าวน่าจักวาวกลางวัน
น้องเป็นสาวนี่จากว่าวไม่ได้
ไรไร
น้องเป็นสาวน้องจากว่าวไม่ได้ เวลาไกลๆน้องทำทายสั้นๆอารมณ์มันค้างและเหมือนจางตกมัน อยากใหมอมาลงคอสักที เสกคาถาและถอยหน้าถอยหลัง
เสกคาถาถอยหน้าถอยหลัง นางจางฟังละเอ็นลังก็ไว้กี้พอจะแม่เจ้าละเอ็นลังก็ไว้กี้
ถ้าใจมานี่เวลาป่านนี้
ถ้าใจมานี่เวลาป่านนี้ เอาสักทีให้ตรงนี้ให้กัน ให้กัน อุบาท เห็นมังเล่นนากุดปราจัน ต้องรู้กันน้องว่าว่าทิ้งได้ควรเล่นทิ้งได้ไม่ควรเล่น
ไรไร
รอย
สวัสดีกับพี่ดูเอาพี่สีแก้ว
ก็ยื่นพร้อมกราบถวายบังคมฝ่ายยิ่งพระเจ้าค่ะ
สวัสดีกับพี่ดูเอาครับ
ก่อนอื่นผมนายแก้วกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะกว่ายิ่งที่เคารพ
สวัสดีกับพี่แก้ว
ครับ
ไม่ทราบกว่ายิ่งเรียกเราสองคนมาจุฬาไรพระเจ้าค่ะ เออฉันไม่สบายใจมากพี่ดูเอาพี่สีแก้ว
ไม่ทราบกว่ายิ่งไม่บายใจอย่างไร
น้องไม่สบายใจ มีพระราชสารหลายฉบับ ส่งมาสู่พระนครของน้อง
โอ้มีพระราชสารส่งมา
ถูกต้อง น้องได้อ่านดูแล้วเนี่ยเขาอยากจะได้ตัวน้องเนี่ยไปเป็นคู่ครองแต่น้องไม่อยากที่จะแต่งงาน
น้องไม่อยากที่จะแต่งงาน
ถูกต้อง น้องไม่อยากที่จะมีคู่ครอง
โอ้นี่จะเด้งว่าน้องนี่เออไม่อยากมีคู่ครอง
ถูกต้อง
แต่ก็มองแล้วคนเราเกิดมาในโลกนี้กว่ายิ่งกับ เกิดมาจะต้องมีคู่ ก็บอกแล้วถ้ามีภรรยาพระจะได้จ้าญา มันจะต้องคู่กัน ไม่เห็นเลยก็ว่ามาคู่กับมากาคู่กับกาไก่คู่กับไก่ ทุกอย่างมีคู่เพีย หมดที่ทุกอย่างมีคู่เออ มากูมากากูกาไก่กูไก่
ใช่วันดีมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นบนโรงหนัง
เพื่อ
ตอนนี้บอกคำเดียวว่าห้องได้กับฉลามแล้ว
ห้องได้กับฉลาม
เออ
แต่งงานกัน
แต่งงานกัน
แต่งงานเพื่อน้องน้องว่าว
ขึ้นมาแล้วห้องได้กับฉลาม
วันเพื่อ
ห้องกลมมึงฉลามขวดหนึ่ง กินไปกินมาไม่รู้เมาห้องหรือเมาฉลาม
คนเรื่อง วันนี้เพื่อน้องว่าเว้นเอาไปรบกับแม่กา ที่หน้าที่กลางกลางวัดเป็นเพื่อ
พอดีกูไว้ไปร้านค้าไว้ไปซื้อไว้ตามิวสักกลอง
ไว้ตามิว
เออที่กูเอาตังไปสิบห้าบาท
เอาตังไปสิบห้าบาท
เออเปล่าตังไปสิบห้าบาทกูไปซื้อไว้ตามิว ก็แช่ไว้ติวเอาไว้ในในในตู้เย็นที่เป็นช็อกโกแลต กูไปยิบเซ็ตแล้วกูจุ่มแล้วกูดูดจุ่มแล้วกูดูดกูเอาตังค์ให้แม่ขาดสิบห้าบาท ก็ว่าเอามาเลยสามสิบห้า
ผมมาเลยทราบที่มา
เออกูว่าไร ไอ้ไรว่าจะมิวไรจองจังสามสิบห้าบาท
โอ้อันเออ
กูว่าบ้านกูไว้จะมิวกองสิบห้าบาท กูวัดกูเตี้ยงกับแม่ค้า
เที่ยงกับเมกา
เออกูว่ากูว่าสิบห้าบาทแม่ค้าว่าเอามาสามสิบห้าบาท กูว่าไอ้ไรว่าจะมิวไรกองสามสิบห้าบาท
โอ้อันเออ
แม่ค้าว่าฉันไม่เที่ยงจริงอะว่าจะมิวอันกองละสิบห้าบาทจริงอะแต่ที่ตนกินนั่นกะทิชาวคอ
โอ้อันเออดีแม่กาไม่ตาเครื่องแกงใจเราไปกัน พวกข้ามาในในวัดหรือแล้ว
รบแล้ว
ปันเปลือก
กูไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง
โอ้อันเออ
รบ อีสาวนั่นเปิดตู้มาถึงตกใจกูว้าว เข้ามาได้ยังไงอ่ะนี่ห้องน้ำสำหรับผู้หญิงห้องน้ำสำหรับผู้หญิงผู้ชายเข้ามาได้ยังไงกูจักให้ออกให้แน่นี่ก็สำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะจ๊ะ
โอ้อัน
เออจับที่กูแค่ตาย
โอ้อันเออ
พี่ว่าวพี่แก้วครับ วันนี้เนี่ยน้องไม่สบายใจมากที่สุด ไม่สบายใจไม่สบายใจ ถูกต้อง ทำไรให้น้องเพลิดเพลินมั่งสิ ทำให้เพลิดเพลิน ใช่
มึงร้องเพลงว่าว
กูแล่งได้ก็บุญลุยแล้ว ที่ให้กูร้องเพลง เอาหัวสมองได้คิดอ่ะ มึงไงร้องได้มั่งไหม
โอ้กูนายเหมือนเลยเพลงนั้น
เพลงเออ มึงร้องได้
โอ้กำลังดังทำไมนี่เมน ในได้ในติ๊กต็อก
เพลงดังใน ติ๊กต็อก เออ
แล้วเพลงแต่ละเพลงที่ดังในติ๊กต็อกแล้วกูบอกคำเดียวว่าไม่ ไม่จะมีความหมายเลย
ไว้นั่นเนี่ยที่ผ่านมามึงเห็นไหมกูได้ขวางแม่เดี๋ยวได้เสียงนกกองว่าจุกมันดิ
จอกควิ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 กจอกจอกควิกเลี้ยวอีกแควก
ไม่รู้เพลงอะไร
เออ เป็นไวรัสอยู่ในหัวกูได้ปักหนึ่งมาเพลงไม่เหลา
เพลงอะไร
เพลงอะไรจะว่าอะไร คนจนมีติดไหมคะ มีงานไทยทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่ <laughs> มีนะจ๊ะ
ใช่
อันนั้นเราติดตั้งก็ใจ เพลงกาดุนปีที่มาดังได้ เพลงโปรโปรแล้วมามีดังไหม ไม่เห็นที่เพลงแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ก็อ้วงว่าลูกแต่หลังเมื่อยังโดนเปล เพลงโปรโปรมีความหมายไม่ดัง ไปดังเพลงอะไรก็ไม่รู้ กาดุนจับเป เอาก็บอกแล้วเพลงเราไม่จะต้องมีความหมายได้มากเอาดนตรีไว้ เอาจังหวะไว้ มึงร้องได้มั้งไหมอ่ะ
กูไม่ร้องได้ไหม
กูก็ไม่ใจร้องจับเต่าได้
น้องไม่สบายใจมากพี่ดูเบาสีแก้ว เดี๋ยวมาทราบน้องอีทำพลื้อครับวันนี้น้องจะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ ขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ถูกต้อง ว่าจะทำยังไงดีกับเรื่องพระราชสารที่ส่งมา พี่ดูเบาพี่สีแก้วอยู่ที่ห้อง อยู่ที่ปราสาท เราจะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เสร็จแล้วน้องจะกลับมาคนนั้นก็ชุดแล้วแต่กว่ายิ่งกับ ไปพักผ่อนพี่ดูเบาสีแก้ว ครับครับช่วยบังคมบุญเจ้าค่ะ
กำตัวบังคมกับกว่ายิ่งกำตัวตุ่มลา
เดินทางอย่างจนในตอนนี้ ป้ากายีเดินทางก้าวกรุงใหญ่ เดินทางอย่างจนกี่กาไกลป้ากาใหญ่ก้าวเฝ้าเจ้าบรมวงศ์ โอแล้วป้ากายก้าวเฝ้า โอแล้วเจ้าบรมวงศ์ ฟ้าหญิงพิกุลทอง เดินทางเพื่อจะขึ้นเฝ้าองค์ราชาพระราชินี เพื่อจะนั่งพูดคุยในเรื่องพระราชสารที่ส่งมาเพื่อที่จะขอตัวพระนาง ไปเข้าพิธีวิวาห์ แต่เธอไม่ชอบพอในการที่ส่งพระราชสารมา แล้วนิยายในเรื่องบุรุษสามแบบจะเป็นยังไงติดตามนิยายต่อมานะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
นั่งลงก่อนครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน กระผมนำสายตาท่านผู้ชมมาพบ องค์ราชาเรืองเดชพระนางเจ้าเกศสุวรรณ รุ่งยามเช้า ฟ้าหญิงพิกุลทองพร้อมด้วยนายปูนทหารข้ารับใช้ ขึ้นเฝ้าองค์ราชา จะนำพูดคุยสนทนาในเรื่องอะไรบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับบุคคลในฉากนี้มีความสำคัญของนิยายในเรื่องนี้ยังไง ติดตามนิยายจากเราชาวคณะต่อมานะครับ โอ้ยแล้วแจกแล้วถึงแล้วนครกำแพงแก้ว โอ้แล้วนี่แนวบุรี เงยแนวบุรี แล้วนครกำแพงแก้วแนวบุรีเจ้าธานีเรื่องเดช โอ้แล้วครองเกตกัน ราชินีของประเทศนี่คือพระนางเกศสุวรรณ เจ้าจอมขวัญนวลละอ โอว่าพองโซภา เจ้าขวายิ่งพิกุลทองนี่ว่าพองผัก และทรงซักทรงรักใคร โอ้แล้วเสียนักหนา แล้วเจ้าขวาเจ้าประเทศมีเจตนาทรงสารามาขอลูกพอ นี่มาว่าวิวา โอ้แล้วแต่ตอนนี้มีเรื่องแล้วสำคัญ โอ้แล้วพี่ผู้ร้อง อันควรคิด จากถวายประกอบกับจะเรียกพ่อเรียกแม่ นั่งลงก่อนลูกพิกุลทอง เออในโลกพิกุลทอง วันนี้ลุงยามเช้าเธอเข้ามาพ่อมีธุระอันหนึ่งอันใดเลยลูกฮะ ไหนลองบอกให้พ่อเข้าใจที่ว่าที่เธอเข้าเฝ้าพ่อมีธุระอันหนึ่งอันใด
กราบถวายบังคมไปกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ที่เคารพ
เมื่ออายุมั่นขวัญยืนลูก
อายุมั่นขวัญยืนลูกนะพี่กุลทองลูกรักของแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ว่ายังไงล่ะลูก
หนูอยากจะถามเสด็จพ่อเสด็จแม่สักนิดหนึ่งว่า เรื่องที่ว่ามีพระราชสารส่งมาสู่พระนครเนี่ย เสด็จพ่อเสด็จแม่คิดยังไงเพคะ
คืออย่างนี้ลูก พ่ออยากให้เธอเนี่ยเลือกพระราชสารจักหนึ่งฉบับลูกนะ ผมพระนครของเราเนี่ยกำแพงแก้วจะต้องมีคนขึ้นปกครองพระนครนี้เมื่อภายภาคหน้า
แต่หนูไม่อยากที่จะแต่งเพคะเสด็จพ่อ
เธอไม่อยากที่จะแต่ง
เพคะ
แล้วเธอใจพ่อทำยังไงลูกพิกุลทอง พ่อก็เฒ่าจะแรแกจะราไปมาก พ่อนี่ก็ไว้มัดฉิมไว้ก็ว่าได้ เธอใจพ่อทำยังไงพ่อเปรียบเสมือนไม้ใกล้กว่าง ผมจะล้มเมื่อไหร่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ความ พึ่งพาและพักพิงครั้งสุดท้ายนั่นก็คือเธอนี่แหละลูก
แต่หนูไม่อยากที่จะแต่งไปกับเด็จพ่อ
แล้วเธอจะให้พ่อทำยังไง
สถาปนาหนูขึ้นเป็นองค์ราชา
ไม่ได้ลูก มันผิด กฎมนเทียนบานผิดจารีตประเพณีผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรม เพราะคนที่จะขึ้นเป็นองค์ราชาได้จะต้องเป็นราชโอรสเป็นองค์รัชทายาท
เสด็จพ่อจะทำยังไงเพคะ
เอาอย่างนี้ลูก วันนี้เธอเข้ามาแล้ว ถ้าเธอไม่เลือกพระราชสารพอใจสวรรค์เป็นผู้ลิขิต พอใจเธอเนี่ย เสี่ยงทาย ดอกพรหมากายสิทธิ์
เสี่ยงทายดอกพรหมากายสิทธิ์
ถูกต้อง แต่ใครได้ดอกพรหมานี้เนี่ย ดอกสอนกายสิทธิ์อันนี้เนี่ย ไอ้น้ำกระบจูบนคร คนนั้นจะได้แต่งงาน
ก็สุดแล้วเสด็จพ่อเพคะ
เออนี่นายปูนพระเจ้าค่ะ ไปหาดอกพรหมา ดอกพรหมาถูกต้องไม่ไปหาที่ไหนรถไฟก็ปนแล้วอะ นู่ปนไปนู่นแล้วไปหาดอกพรหมามานายปูนพระเจ้าค่ะครับพระเจ้าจะทำตามกันได้ดับจังพระเจ้าค่ะทูลลาพระเจ้าค่ะฮ่าน้อยลาวป่านนี้ฝนตกตกกัน
ไอ้ยะ
ฮ่าน้อยลาว
เออ
ปกเพชรร่องแดง ฮ่าน้อยวะ เอาขันเบ็ดเนี่ยไม่รู้ใครตกเบ็ดวะ เอามาเล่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 า ทำดอกพรหมา นี่พระเจ้าค่ะผมพอ พอจะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ดอกสอนดอกนี้ เป็นของฟ้าหญิงพิกุลทองแห่งพระนคร กำแพงแก้ว แต่ใครได้ดอกสอนอันนี้นำกลับมาสู่พระนครจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงพิกุลทอง ลงชื่อว่าองค์ราชาเรืองเดชวงเล็บว่าองค์ราชาชิคเกรต ไอ้เรื่องพระเจ้ากาชิคเกรตชื่อเล่นเรา ได้เวลาลูกนะ ที่ฉันจะต้องเสี่ยงทายพรหมากายสิทธิ์นี้ ให้สวรรค์เป็นผู้ลิขิต
ให้สวรรค์เป็นผู้ลิขิตลูกนะนึกถึงพระเสื้อบ้านพระทรงเมือง เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
แล้วก็จะเป็นหน้าที่ของนายพูนพระเจ้ากาก็พระเจ้าจะจำจำประกาศรับตั้งเพื่อที่จะไปประกาศข่าวในเรื่องนี้พระเจ้ากา จับดอกพรหมาลูกนะ ดอกพรหมากายสิทธิ์นี้ แล้วนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้พระพายพัดพาคนดีเข้ามาสู่พระนคร
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ โอและเจ้าฟ้ายิ่งและตั้งจิต สตา โอ้เจ้าฟ้ายิ่งตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อต้องการเนื้อคู่ นี่มาอยู่ที่มหา วอนศักดิ์สิทธิ์เจตจององเทวาและยกพรหมา โอ้แล้วความไปจากนคร โอเดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเสื้อบ้านพระทรงเมือง บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าบ้านพระทรงเมือง เมื่อดอกพรหมาพรหมนี้กายสิทธิ์นี้ ได้คุณดีแต่ทั้งพระคุณพระพายจงพัดพา
ไปพักผ่อนลูกนะ พระนางนำลูกเราไปพักผ่อนเช่นจะว่าราชการกับนายพูน ไปพักผ่อนรอบุคคลนำผมมากลับมาสู่พระนคร
มาทางนี้เถอะลูกนะมาลูก ไปกันแม่
ก็มานี่นายพูนพระเจ้าค่ะเป็นหน้าที่ของนายพูนพระเจ้าค่ะ
โอ้แล้วดอกผมมาลอยไป จากนคร
เป็นหน้าที่ของนายพูนพระเจ้าค่ะก่อนอื่นครับพระเจ้านายพูนขอกราบทูลบังคม ขอพระบรมบัญชาทุกร้อนพระทัยและพระองค์ทรงตรัสเมตตาดำรัสรองความตามหากระป้อมพูนนายกราบถวายที่ว่ารับสั่งเถิดนะอย่าได้เกรงใจ โอ้มาแปลกนายพูนนะมาเป็นบทเป็นกลอนเอาใจพี่น้องกันสักนิดแถวนี้จบบทจบกลอน มาจำมาพอใจครับพระเจ้าเอ่อ มีกระเทศรับสั่งปัดปรือพระเจ้าค่ะ จะให้นายพูนไปประกาศข่าวว่าใครได้ดอกพรหมากายสิทธิ์นี้ให้นำกลับมาสู่พระนครจะได้แต่งงาน หากมีการ แลกเปลี่ยนซื้อขาย หากมีการแลกเปลี่ยนหรือมีการซื้อขายถูกต้อง ให้ไปประกาศข่าวทางวิทยุโทรทัศน์อัดเป็นเสียงถูกต้อง และจะเมื่อเราจะใครได้ดอกพรหมานี้คนนั้นได้แต่งงาน จะเมื่อเราดอกพรหมานี้ลอยควัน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  ไปตกที่ลุงแชว ลุงแชวแต่งงานร้อย แต่เมื่อว่าลอยควัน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 ไปตกที่ลุงไข่ลุงไข่แต่งงานร้อย แล้วแต่เมื่อว่าลอยควัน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 ไปตกที่แม่วัวนายปูนแต่งงานเชื่อ พอแม่วัวให้เราอะ แล้วแต่เมื่อว่าลอยควัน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  ไปตกที่แม่ไม้ เราแต่งเองร้อย พอแม่ไม้ถึงแต่งเอง ไปประกาศข่าวนายปูนนะพระเจ้าค่ะ เออนี่ฉันอยากจะถามปูนสักนิดหนึ่งปูนนะ ก่อนที่จะเดินทางฉันอยากจะถามว่าประชาชนในนคร กำแพงแก้วเป็นยังไงมั่งตอนนี้เนี่ยอ๋อมอมปอพระเจ้าค่ะนี่ข้าพเจ้าอยากจะบอกสักนิดหนึ่ง ทำไมเหรออ๋อ ตอนนี้บอกคำเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวยากมากเพลงการเรียนต่ำมันเป็นยังไงเหรออ๋อตอนนี้บอกคำเดียวกับนี่ตอนนี้ไปแล่ได้เลยว่าผลผลิตของพี่น้องประชาชนตอนนี้กำลังตกต่ำ กำลังตกต่ำไปแล่พระเจ้าค่ะโนตินครที่ธรรมราชนะที่จ้องจ้ามวันที่ผ่านมาก็ประท้วง ประท้วงอะไรมังคุดกับราคาตกต่ำ มังคุดกับโลเท่าไรสามบาท โลสามบาทกับลำบาก ลำบากกับเศรษฐกิจดูลำบากตอนนี้ข้าวยากมากแพงการเร่งต่ำ ลำบากกันกับเหมือนกัน ไข่ก็แพงไข่แพงกับไข่ก็ขึ้น พอไข่ขึ้นผ้าก็ขึ้นตามไข่ขึ้นมาแล้วแล้ว โอ้อย่างนั้นกับเศรษฐกิจไม่ดีลำบากเออนี่นายพูนพระเจ้าค่ะ เราจะให้นายพูนประกาศข่าวนะนายพูนนะพระเจ้าค่ะรู้จักใครมั่งอ๋อรู้จักครับ เพราะว่าแถวนี้รู้จักกันหลายคนอ่าไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอ่าเดี๋ยวไปหาอาจารย์ประภาส อาจารย์ประภาสกับให้แกประกาศข่าวให้ ในเรื่องของอา ดอกพรหมากายจิตของกว่ายิ่ง รู้จักเหรอรู้จัก รู้จัก มักคุณรู้จักมักคุณครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้อ๋อ เคยนั่งกินเหล้าด้วยกันกินเหล้าครับ แต่ว่านั้นเลิกแล้วครับ เลิกแล้วครับทำไมถึงเลิกนายพูนอ๋อเมื่อปอต้องคิดกันครับ เพราะว่าคนที่กินเหล้าอันเมื่อก่อนเอาแต่ทำไมได้กินเหล้าวันนี้แล้วแข็งแรง แข็งแรงครับลำบากกับคนกินเหล้านี้เลิกได้เลิก อบายมุข อบายมุขกับเลิกถ้าเลิกได้เลิกกับอบายมุข อบายมุขกับหันมาเล่นอวัยวะเพศกันอย่างเดียวว่าเดียวกัน เพราะอย่างนั้นกับลำบาก ลำบากกับโมกอนคิดดูผมไม่เคยกินเหล้า เอาเมียตีจ้ามกี่รอบ สามสี่รอบกับ ตอนนี้พอกินเหล้ากินแล้วม่อมพอทำไมเหรอ <laughs> ไอ้คนลุดเดียวไปเดียวกัน เพราะอย่างนั้นกับนี่แสดงว่านายพูนนี่เลิกกินเหล้าแล้วเลิกแล้วกับ เลิกแล้วกับเมื่อก่อนผมกินเหล้าแต่ตอนนี้เลิกแล้ว เลิกแล้วกับเหมือนที่ก็ว่าเมื่อก่อนผมชอบกินเหล้า เมื่อก่อนละผมชอบกินเหล้าเหล้าแดงเหล้าขาวให้เป็นเหล้าแล้วชอบ กินมาตั้งหลายปีกินได้กินดีโอ้ยไม่มีจำบอก แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไง แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไง กินเหล้าเข้าไปผมตั้งไอตั้งงอบ เมื่อก่อนละผมเคยขยัน ทุกทุกวันและจับควานจับจอบ เข้าป่าไปหาของกายตัดบงตัดวายได้เงินเป็นกอบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไง แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไง เข้าป่าไม่ไหวผมตั้งไอตั้งงอบ ตอนนี้แย่จังเลยนั่งอยู่เฉยเฉยมันก็ยังหอบ ไอ้ยิกมีอยู่ที่ควายขุดดินควันไม้รู้ไม่ได้มันออก เจ็บใจตัวเองอย่างแรง เจ็บใจ ตัวเองอย่างแรง จะพูดจะแรงและผมนี้ยังออก เมื่อก่อนและตอนได้เมียแข็งแรงจังเสียผมเอาเมียได้จนหอบ เจ้าใจและบ่ายเย็น ไม่เคยวางเว้นได้เมียที่หลายรอบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สักที แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สักทีพอเปิดเห็นพอได้บุญพอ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  แล้วผมนี้ยังหอบรอ พอมันนะอุดปากเลยกติดได้พอดี ไปประกาศข่าวนายพูนนะวิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียงก่อนจะลาพระเจ้าค่ะเบิกงบประมาณ เบิกงบประมาณพระเจ้าค่ะวันนี้วันเสาร์ธนาคารปิดช่วย ทีนี้ไปพื้นแล้ว ประกาศก้าวให้เจ้าดังไปเลยวิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียงเดินไปหลัง จะมีไรนี่คนเราใช่ไหมเออมีความทุกข์ปล่อยจากนี้ อะไรวะ ขี้มาวะ กูว่าหน้าขี้อันเนี่ย ตาก็เว้ย ขี้ไหมวะ หน้าว่าไม่ใจขี้ แต่กูว่าขี้อันเนี่ย ขี้ไหมวะ ลองดมเลย ไอ้โมก็เป็นมันเหมือนมืออีมดนะเนี่ย ขี้ไหมวะ กูว่าไม่ใจขี้ว่าขี้ ลองชิมเลย อ๋อเห็นไหมขี้ดีกูไม่เหยียบกันแล้ว
งอแล้วว่าประกาศแก้วเรื่องพรหมา งอแค่นั้นนี้ว่าทุกทิน ว่าประกาศเรื่องพรหมานี่ว่าทุกทินได้รู้สิ้นคนไกลไกล โอว่าในมายังไม่รู้ว่าผู้ใดได้พรหมาโฆษณาแล้วดังกล่าว โอแม่จะก็ตั้งกับนายพูน โอโฆษณาประกาศตั้ง แม่ก็ตั้งกับนายพูน